มีดในมืออีแม่เริ่มสั่นอีกแล้วนะจ๊ะ เริ่มหาตอเพิ่นละ บ่ขยายบ่ได้เด้ ตุ้มตาเพิ่นก็หลายอยู่เด้ค่ะ อันนี้เป็นฟูมิน แต่ว่ารอเบิ่งชุดแรกก่อนว่าเป็นใด เพราะว่าสองหน่อหนูนาจัดการไปแล้ว เอ้ย สองไอ้นี่จัดการไปแล้ว อันนี้ก็ต้องมาแก้เกม เพราะว่าเพิ่นเขียวค่ะ อันนี้เป็นสายลุ้นนะนี่ แต่ว่าตรงโคนเพิ่นหันเป็นด่างค่ะ เป็นด่างอยู่ มาแก้เกมยกยอด แล้วก็มารอลุ้นว่าหน่อที่เพิ่นเกิดมานะ เพิ่นสิได้ด่างบ่ ตอเพิ่นน่ะ จะลุ้นต่อค่ะ ตัวนี้จะลุ้นต่อ เพราะว่ารากเพิ่นเดินดีนะคะ รากเพิ่นเดินดี แต่ถ้าเผื่อว่าตัวไหนที่แบบว่าชะงักชะงักอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเป็น ไม่นั่นก็คือจะเป็นหันตา เทสหันตาไป ยังเหลือสองแม่นี้ นี่ที่ยังบ่ทันเฮ็ด เดี๋ยวรอก่อนนะ มันเป็นตายกยอดแล้วนะ เป็นตายกยอดละ เนี่ย บุษราคัมเฮาอยู่หลังบ้าน ตุยไปแล้วหนึ่งแม่ ตุยไปแล้วหนึ่งแม่ แม่ที่แบบด่างจัดๆ ด่างสวยๆ อ่ะ ตุยไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้ก็ตั้งแต่ด่างสวยตั้งแต่พุ้นหา ตุยไปหนึ่ง ยกยอดไม่ทัน ยกยอดพุ้นละ แต่ว่าบ่รอด <laughs> อันนี้ก็เป็นแม่สวยอีกแม่หนึ่งที่หนูนาเฮ็ดไว้ตอนนั้นเนาะ แต่ว่าแม่ที่แบบท็อปๆ ของตัวเองก็เก็บไว้สอง ทำไปแล้วสอง ตอนนี้ก็คือยังเหลืออีกหนึ่ง เป็นสายลุ้นสอง แล้วก็ฟูมิน แล้วก็ฟูมิน นี่สายลุ้นสอง นี่สายลุ้นที่เฮาลุ้นเบิ่งที่เฮาเอามาตอนนั้น ตอนนี้ก็คือหลุดเขียวแล้วนะคะ ยอดเพิ่นหลุดเขียวแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านั้นไม่หลุดนะ ก่อนหน้านั้นซีกนี้ ซีกทางนั้นก็จะเป็นด่าง ซีกทางนี้ก็จะเป็นเขียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือใบมาสองใบละ หลุดเขียวไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาแก้เกมกันว่าเฮาจะยกยอดแบบใด เพื่อที่จะลุ้นว่าเพิ่นสิได้หน่อด่างหรือบ่ด่างนะคะ ตามแม่เพิ่นบ่จั่งใด เฮาก็ค่อยมาลุ้นกันเนาะ สองค่ะ สองแม่ แต่ว่าแม่นี้นี่รู้สึกว่าจะมีปัญหานะ เกี่ยวกับระบบรากแน่นอนเลย เพราะว่าใบเพิ่นเหลืองๆ มาก สิแม่นคักๆ ต้องได้ฟ้าวรื้อค่ะ ต้องได้ฟ้าวรื้อยกยอด แล้วก็ฟูมินค่ะ แต่ว่าที่หนูนาเฮ็ดไว้สองหั้น สองที่ยกไปสองแม่นะคะ เป็นวางขอ เอ้ย ตัดชิ้นตาเนาะ ทำชิ้นตาไปสองแม่ ก็รอลุ้นว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด แล้วก็ยังเหลืออีกสองนี่ค่ะ นี่พีช เลมอนพีชนะจ๊ะ งามบ่ สวยงามตามท้องเรื่องนะ สวย ชอบ ฟูมินก็สวย อันนี้ปิดแล้วค่ะ ที่เฮาเอาลูกเพิ่นออกตอนนั้น ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวแล้ว ก็เริ่มปรับตัวแล้ว ก็สวย สวยอยู่ แต่ว่าต้องไอ้นี้แด่จักหน่อย เพราะว่าเฮาเอาน้ำฮองไว้ เพราะว่าช่วงหนึ่งที่ว่าฝนมันบ่มีฝนเนาะ ช่วงนั้นหน้าร้อน เพิ่นร้อนแฮงค่ะ ต้องได้มาสเปรย์น้ำ แล้วก็หนูนาก็ได้เอาถาดรองใส่หินภูเขาไฟเนี่ยค่ะ มา ตอนนี้ก็กำลังสั่งหินภูเขาไฟอยู่ เพราะว่าลองทำ โอ้ งามแต่ใบเพิ่น สวยนะ เสียดายอยู่เด้มึง <laughs> บ่ได้เอาถิ่มเลยค่ะ เสียดาย เพราะเวลาแบบนั้นมา เฮาก็มาไล่เด็ดใบมันออก เด็ดใบเพิ่นออก เพิ่นแตกตาหน่อมาหลายเติบอยู่ค่ะ ที่เฮาเด็ดไล่ใบเนาะ เด็ดไล่ใบ ฉีกใบเพิ่นออก นี่ บอนสีไม่ได้เรื่องเลยนะคะ บอนสี <laughs> โอเค นี่